อัลฟา เจ็ด เอ เป็นเครื่องบินโจมตีเบา และฝึกนักบินขั้นสูง ที่ถูกพัฒนาร่วมกันระหว่างฝรั่งเศส และเยอรมนี โดยบริษัท Dassault Aviation และดอนีจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือความสามารถในการใช้งานได้ทั้งออกการฝึก และการรบในลำเดียวกันโครงสร้างของอัลฟาเจ็ดถูกออกแบบมาให้คล่องตัวทนทาน และมีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีทำให้สามารถบินได้อย่างคล่องแคล่วทั้งในระดับต่ำและสูง ในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินอัลฟา เจ็ด เอ ยังคงถูกใช้งานโดยหลายประเทศ รวมถึงกองทัพอากาศเยอรมนีในบทบาทฝึกขั้นสูงแม้ว่า ในหลายประเทศจะเริ่มปลดประจำการหรือปรับเปลี่ยนบทบาทของเครื่องบินรุ่นนี้แต่อัลฟาจะยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมจากโรงเรียนการบินและหน่วยฝึกขั้นสูง เนื่องจากต้นทุนการใช้งานต่ำ และมีประสิทธิภาพดีในการฝึกการบินยุทธวิธี เครื่องบินรุ่นอัลฟา เจ็ด เอ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบคลาส ศูนย์ สี่ ซี หก จำนวน สอง เครื่องยนต์ให้แรงขับรวมราว หกพันหกร้อย ปอนด์ความเร็วสูงสุด ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศรองรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยระเบิดและจรวดแบบไม่ไกด์และสามารถติดตั้งปืนกลขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรได้อีกด้วย อัลฟา เจ็ด เอ เหมาะสำหรับใช้ฝึกนักบินก่อนเปลี่ยนไปขับเครื่องบินขับไล่จริงเช่น เอฟ สิบหก หรือ Eurofighter Typhoon ด้วยการออกแบบห้องนักบินแบนแทนเดม หรือเรียงกันสองที่นั่งผู้ฝึกสามารถควบคุมเครื่องได้จากเบาะหลังและมองเห็นระบบควบคุมเหมือนกับนักบินที่นั่งด้านหน้าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกได้อย่างดีในด้านเทคโนโลยีอัลฟา เจ็ด เอ แม้จะไม่ล้ำสมัยเทียบเท่ากับเครื่องบินยุคที่ สี่ หรือ ห้า แต่ยังสามารถติดตั้งระบบ Avionics สมัยใหม่ได้เช่นหากระบบนำทาง